สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ AreeJa Channel เนี่ยนะคะ หลังจากที่เราหายกันไปนานมาก นี่เป็น EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เราติดตามว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันเลยนะเดี๋ยวพาว่าไปนะคะ
เรนเฉลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านพัทยานั่นเองตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายาย ที่จริงเรามาถึงเมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเรา ยมมากๆเลยเนาะขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ก็พอดีตอนนี้ตื่นเช้ามากแล้วก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมากเลยนะคะ ที่จะมาเที่ยววันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็นดูซิว่าเราจะไปได้กี่ที่และเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อันดับแรกค่ะ ที่นี่คือหาดตายายเรามาที่นี่ก่อนเลยเนาะเพราะใกล้ที่พักของเรา ที่สุดละเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมดูนะคะว่าทะเลตอนเช้าเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาเที่ยวทะเลเนาะ ไม่ใช่ว่าครั้งแรกก็คือเคยมาเที่ยวทะเลครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นแต่เป็นหาดบางแสนนะคะ แต่ว่าก็คือในใจอยากมาเที่ยวทะเลที่เป็นน้ำสีฟ้าก็เลยอยากลองมาเที่ยวที่อื่นดูเนาะ
ไม่นี่คะเมื่อกี้เป็นอีกชุดหนึ่งตอนนี้เป็นอีกชุดหนึ่งละ
สวยมาก ตอนนี้เราก็วับมาอยู่ที่หาดทองหลางนะคะ เรากำลังจะไปถ้ำลับที่เขาบอกว่าตรงนี้มันมีถ้ำลับอยู่หนึ่งถ้ำซึ่งคนส่วนน้อยอาจจะไม่รู้หรือคนส่วนมากอาจจะรู้ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะที่ พอดีเราไปดูรีวิว มาคนนึงเขาบอกว่าเขามีถ้ำลับในนี้ เดินไป จะเจอไหมจะเจอหรือไม่เจอมันอีกไกลไหมเนี่ยโอ๊ยตายตายตาย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าถึงถ้ำลับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าทางไปจะทุลักทุเลมากเลย <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะแต่ว่า <laughs> ทางมันลึกลับซับซ้อนมากเลย อ่ะให้ดู ปรากฏว่าเราไปไม่ได้ <laughs> เราจะพาไปหาดอื่นนะคะเดี๋ยวดูว่าเราจะไปหาดอะไรเนาะ ถือว่าเรามา เที่ยวหาดทองหลางก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนชมหาดทองหลางนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงเนาะ หลังจากที่เราไปหาดเมื่อกี้ไม่สำเร็จผล ตอนนี้เราอยู่มาที่หาดเทียนนะคะ หาดเทียนก็จะมีสะพานให้เดินชมวิวทะเลนะคะ รอบๆนี่เลย เดี๋ยวเราจะพาเดินไปนะคะว่า มันจะเป็นบรรยากาศยังไงเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงวันพอดี เที่ยงกว่าๆละ ร้อนมาก แดดกำลังดี สีทะเลสวยมากเลยนะคะ ดูซิสีทะเลเป็นสีฟ้าครามน้ำเงินเลยดู ที่จริงเมื่อวานฝนพายุเข้านะ น้ำก็ไม่ขุ่นน้ำสวยมากเลยอะ เดี๋ยว เราจะเดินกันมาเรื่อยๆ ทะเล ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาด แสมหรือหาเซม <laughs> น้ำทะเลใสมากเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่คือขึ้นไม่ค่อยแรงเนาะ น้ำเย็นแล้วก็ใสมากดูสิ แดดกำลังดีนะคะ แล้วเราก็กำลังเดินไปที่ถ้ำลับ ซึ่งก็ <laughs> ไกลมากเลยอ่ะเป็น 500-600 เมตรนู่นเนี่ย ข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กิน กินแต่ไอติมหนึ่งอันจะเป็นลมไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถ้าถึงยังไง เดี๋ยว ใครติดตามนะ เราจะเดินถึงไหม เดี๋ยวให้ทุกคน ดูนะว่ามันไกลมัน ไกลมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะตัดอีกมุมหนึ่งให้ดูนะ มันไกลไม่ไกล จากตรงนี้ ไปตรง นู่น เห็นไหมคะ ไปถ้ำนู่น เรากำลังจะเดินไป เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมไม่ได้กินข้าวครับพลังงานหมดครับ แรกถึงแล้วทุกคนแต่เราไปไม่ถึงแล้ว ถ้ำที่สอง น้ำขึ้นจ้า คือถ้ำตรงนั้นที่เขาเห็นคนมาเยอะๆนะคะ มันต้องเข้าตรงนั้นเนาะ แล้วทีเนี้ยมันต้องเปียกไป <laughs> เปียกเลย ไม่พร้อมเปียกเลยนะชมแค่นี้ไปหน่อยละใกล้ๆนี่แหละ ดู ไม่ผลสำเร็จ น้ำมันขึ้นเต็มเลย แต่ว่าถ้าใครจะไปก็คือพร้อมเปียกไปลุยน้ำไปลุยน้ำทะเลเปียกแน่เลยไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู ต่อว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน แฟนเจอกันช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงว่าจะมาเที่ยวดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าไม่มีพระอาทิตย์เลยเพราะว่า ตอนบ่ายฝนตกเนาะ ก็เลยจะเป็นมืดฝน นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ เรามาอยู่ที่ร้านคาเฟ่มาตาตาเบสเดี๋ยวจะให้ดูนะบรรยากาศ นี่คาเฟ่เขาก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ข้างบนสามารถนั่งดูวิวได้ แล้วก็ข้างล่างก็สามารถมานั่งกินเล่นชมกินลมชมวิวได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าพระอาทิตย์แบบนี้แสงบรรยากาศน่าจะสวยกว่านี้นี่คือเป็นบรรยากาศที่ฝนตกหนักมากๆเลยนะ ดูน้ำทะเล คลื่นก็จะแรงหน่อยหนึ่งนะที่คุณบอกไว้ สวัสดีค่ะ นี่เป็นเช้าวันที่ 3ของการเดินทางมาเที่ยวทะเลของเรานะคะ วันนี้ลงทุนตื่นเช้าเลยก็มาชมทะเลตอนเช้า ตอนนี้เราจะมาอยู่ที่หาดตายายอีกแล้ว <laughs> มารอบนี้มา3 ครั้งได้มั้งคะ เช้านี้ก็จะแดดอ่อนๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก บรรยากาศดีเลย ไม่ร้อน ไม่เย็น อากาศกำลังดีเลยนะคะ เปียกอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่พักแล้วก็ไปทานอาหาร เช้า แล้วเราก็จะเดินทางกลับ ที่ เชียงรายกันแล้วนะคะ จะพาทุกคน ไปอีกมุมหนึ่งของหาดตายายนะคะ ทางเข้าก็จะนี่เป็นป่านิดนึงนะ ระหว่างทางเลยก็จะมีนี่ ตะบองเพชร ไม่เห็นไม่เป็นไร ช่างมัน <laughs> ทางเข้าก็เหมือนจะเดินป่านิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเดินผ่านตรงจุดมุมนี้ไปแล้วจะเห็นบรรยากาศที่สวยมากเลย อุ๊ย นี่ไปกระถินตะเว้ย ใครชอบยำหอยนางรมนี่เอาไปกินนี่เปิงขนาดเจ้า เรามาช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีคนนะคะ ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปเนาะ แต่ถ้าใครมาช่วงสายๆหน่อยก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลย นี่ เอ้ย นี่ค่ะ แล้วบรรยากาศเนาะ เดินเข้ามา ใครมาถึงเร็วก่อนก็จะได้ตี้ถ่ายรูปก่อนเจ้า ใครมาจ๊าก็อดจองมุม ตี้นี่เป๋นซาฟารี มารอบ มาหาดเตื้อนึ่งมา หาดตายายไปสามสี่รอบ <laughs> บ่ใจ้เด้อเจ้า เพราะตะวาถ่ายรูปบ่เต็มตี้ก็เลยปิ๊กมาถ่าย นี่ตะวาเฮาถ่ายกั๋นตรงนี้ ตรงมุมนี้นะเจ้า ที่จะเห็นทะเลและวิวสวยมาก นี่ตะวาเฮาถ่ายมุมนี้ <coughs> ข้าวเจ้าเข้างานก็ยังบ่ได้กิ๋นจ้ะ เดี๋ยวจะไปกิ๋นอยู่เนาะ ใครสนใจ๋ก็มา ตวยมาเด้อเจ้า เอ้ย อุ้มยังทำละ ป้าปิ๊กสู นี่จะเป็นทางเดินลงนะคะ ดู ตอนเดินลงทำไมมันเร็วจัง แต่ตอนขึ้นเหนื่อยเหนื่อย บันไดประมาณ 30-40 กว่าขั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครขึ้นมาแล้ว ก็สบายมาก นี่จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ ถ้ามองลงไปดูหาดตายาย สวยไหม จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปครั้งนี้ ไปได้ไม่กี่ที่เอง เพราะเรามาวันเดียวอ่ะ ที่ได้เที่ยวเต็มที่แล้วก็มีฝนตกด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าถ้าเรากลับมาอีก เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสถานที่บ้างนะคะ ติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ